ภูเขาไม่ได้กำเนิดมาก็มียอดเขาเลย ถนนก็ไม่ได้ราบเรียบมาตั้งแต่ต้น อัปยศรุ่งเรืองก็ดี ทุกสุขจากลาก็ช่าง ตัวข้ามีมือมีเท้า ก้าวผ่านขวากหนามกับกระบี่เย้ยชะตาได้ ถือสิทธิ์อะไร จุดจบความเป็นความตายต้องอยู่ในมือคนอื่น หากเบื้องหลังของโลกนี้มีกฎเกณฑ์และผู้ควบคุมอยู่จริง ผู้จับผู้กันก็ควรจะเป็นตัวข้าเอง
หนานเหิง ขอบคุณนะ เมื่อก่อน ข้าเคยหนีหลายครั้ง แต่วันนี้ ข้าก็อยากเป็นเหมือนท่าน ที่ครอบครองทุกอย่างไว้ในมือ ต่อให้ต้องตายก็ตาม นานเหิง